บ้านติดริมแม่น้ำยาวมากไปข้างหลังนู้นหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร ตรงนี้อยู่บางไทรอยุธยาครับ มีบ้านอยู่หนึ่งหลัง มีสวนผลไม้ แล้วก็เนี่ย มีโป๊ะที่เขายื่นขออนุญาตเรียบร้อยหมดแล้วครับผมบรรยากาศโคตรดี นี่อันเนี้ยคือแม่น้ำน้อยนะแม่น้ำน้อย อยู่ตำบลแคออกนะ อยู่ตำบลแคออกใหญ่มากนะ ก็คือคล้ายๆแม่น้ำเจ้าพระยาเลย โป๊ะนี่คือเขาสร้างไว้นะ ขออนุญาตเรียบร้อยแล้วครับผมห้าไร่หนึ่งงานเก้าตารางวาครับไร่ละหกล้านบาท ช่วงนี้มันเป็นช่วงน้ำน้ำช่วงช่วงหน้าฝนเลยแหละ อันนี้มันเป็นเขตคลองทั้งหมดนะเนี่ยที่ทำอย่างเงี้ยที่เขาไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเว้นไปเนี่ยเขตคลองทั้งหมดเลยอ่ะพามาดูกันแบบหน้าฝนเลย คือภายในแปลงเนี่ยมันเป็นบ้านแบบเนี้ย ยกสูงแบบเนี้ยหนึ่งหลังสไตล์เรียบๆเลย มีห้องข้างล่างห้องข้างบนนะครับผมแต่บ้านผมจะไม่ได้เจาะเป็นประเด็นมากนะป้ายสถานีตำรวจนั่นคือเขาเอามาเขามาติดไว้เฉยมันเป็นบ้านคนนะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ขายบ้านข้าราชการไม่ต้องห่วงแค่เขาเอาป้ายมาติดเฉยๆนี่ไอ้บ่อเนี่ยคือใช่นะครับผมนะเอ่อมันเป็นเขตที่งอกเนี่ยมันเป็นเขตคลองอะใช่หมดเลยตรงนี้แต่ว่าส่วนที่เป็นโฉนดเนี่ยเห็นปะตรงตรงรั้วตรงบ้านนะตรงเนี้ยใช่หมดเลยเออเดี๋ยวบางคนถามแน่นอนว่าน้ำท่วมไหมคืออย่างที่ผมบอกไปตอนนี้ผมพามาชมช่วงเอ่อมิถุนาเลยก็คือช่วงฝนแบบกระหน่ำเลยตรงนั้นอ่ะก็คือเขตคลองไอ้ที่งอกอ่ะตรงนั้นที่เป็นเขตคลองอ่ะมันก็เท่านั้นแหละครับผมท่วมไหมมีครับผมต้องเป็นต้องต้องบอกเป็นปกติของที่ติดแม่น้ำเพราะว่าช่วงที่ท่วมเลยถ้าถ้าขึ้นถ้าขึ้นถึงนี่นะถ้าขึ้นถึงบ้านนะห้าสี่มีขึ้นถึงแต่ปีเดียวอ่ะอันนี้พูดตรงๆแล้วก็อีกอย่างนี่มันจะมีต้นไม้ใหญ่ค่อนข้างเยอะมะขามอย่างเงี้ยอายุเยอะมากนะครับผมนะมะขามแล้วก็สวนที่อยู่ด้านในเห็นปะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล้วยมะพร้าวมะม่วงกระท้อนเนี่ยฝั่งเขตข้างเนี้ยใช่หมดเลยนะอันนี้ก็จะมีบ่ออีกหน่อยหนึ่งที่เขาขุดเอามาทำเป็นคันดินไว้ข้างในแล้วก็จะมีบ่อเก็บน้ำไว้ฝั่งนู้นเป็นร่องมะพร้าวฝั่งนี้เป็นสวนผลไม้นี่จะเป็นสวนผลไม้อ่าปกติกล้วยมะม่วงกระท้อนมะนาวคือปลูกแล้วได้กินนะอันเนี้ยเห็นปะปลูกแล้วได้กินคือตัดไปบ้างแล้วเนี่ยตัดไปบ้างแล้วมะนาวก็ออกกล้วยนู่นมะพร้าวเห็นปะฟูแล้วสวนอยู่ข้างหลังนู่นสวนมะพร้าวอยู่ตรงนั้นอีกเนาะถ้าเดินมาจนสุดสวนแล้วนี่มันก็จะเป็นเวิร์กนี้ขอบเขตมองง่ายแต่ขอบเขตไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมอย่างที่ใครเข้าใจคือขอบเขตจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูเห็นปะมันจะอธิบายรูปทรงยากแต่มองง่ายหลักเขตชัดเจนมีหมุดชัดเจนเป็นโฉนดครุฑแดงครับผมไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นโฉนดจะเป็นที่อาลาดเป็นที่พพทเป็นที่สปกไม่ใช่ครับเป็นโฉนดครุฑแดงแต่เพียงแค่รูปแปลงมันเป็นแบบนี้และเนี่ย รูปแปลงที่มองง่ายคือหนึ่งเลยข้างๆเขาทำเป็นโรงไม้เก่าเนี่ยตรงเนี้ยเป็นโรงไม้เก่าซึ่งปัจจุบันไม่ได้ทำแล้วก็มองง่ายตามขอบเขตนี้เลยส่วนเนี้ยคือโฉนดทั้งหมด นะส่วนนี้คือโฉนดทั้งหมดยาวไปยันข้างหลังตรงนู้นเลยนะเนี่ยเดี๋ยวตามไปดู อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ขอบเขตข้างๆใช่นะครับนะนะไปยันขอบเขตที่เป็นเสารั้วข้างๆนะนะแล้วเราก็มีหักมีเว้าอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวใจเย็นๆพาไปดูยันถนนแน่นอนส่วนตรงนี้มันเป็นเขตคลองอย่างที่ผมบอกนะผมชี้มาจากบ่อน้ำตรงรั้วส้มที่อยู่ตรงนู้นเห็นปะที่ยืนอยู่บนบ้านตรงร่องตรงนี้เนี่ยที่เป็นร่องตรงนี้คืออันนี้เป็นเขตคลองทั้งหมดนะย้ำนะที่งอกหรือเขตคลองใช่หมดเลยเนี่ยเนี่ยคือนี่คือที่งอกหรือเขตคลองคือใครจะมาใช้ประโยชน์ตอนหน้าแล้งหรือตอนที่ฝนไม่ตกเห็นปะเนี่ยน้ำมันก็เออมาเพราะว่าเป็นเขตคลองนะไม่ใช่ที่โฉนดที่โฉนดคือนับตั้งแต่โคกนี้เลยเห็นไหมเนี่ย นี่คือหน้าฝนมันตกเต็มที่หมดแล้วนะเนี่ยตกเต็มที่ประมาณนี้เลยอ่าเนี่ยใครหาพืชทนน้ำได้มาปลูกได้ใช้ประโยชน์ได้เออแค่นั้นแต่เราไม่พูดถึงเขตที่งอกมากเรามาพูดถึงเขตในโฉนดนะครับตรงนู้นเป็นสวนมะพร้าว ตามแนวรั้วครับผมอันนี้คือเขาปล่อยไว้นะเขาไม่ได้มาดูแลถ้าใครมาทำต่อก็โละหน่อยขุดเบิกหน่อยแล้วเอาน้ำมาเติมนะน้ำจากในแม่น้ำ infinity อยู่แล้วข้อดีของแปลงติดแม่น้ำคือมีน้ำใช้ infinity ตลอดทั้งปีทุกปีทุกวันนะนี่คือข้อดี น้ำไปแล้วนะ บ้านไปแล้ว ที่งอกตรงนู้น สวน บ่อมะพร้าว และนู่นเขตที่ติดกับบ้านที่พาไปชมตรงนู้นนะ ส่วนถนนไปไปดูทางเข้ากันอันเนี้ยถนนคอนกรีตเลยนะครับผมอีตรงเนี้ยเขาเทแล้วเขาลาดมาเองเลยนะไม่ได้เป็นที่ถนนสาธารณะแต่อย่างใดแต่คอนกรีตที่ลาดมาตรงนี้ไปจะหลดกับถนนสาธารณะเท่ากับตาไม่บอดนะครับติดถนนสาธารณะน้ำไฟครบพร้อมใช้งาน คือทางเข้าเนี่ย ค่อนข้างจะล่มลื่นไม่ใช่ค่อนหรอกล่มลื่นเลยนะใครอยากได้บ้านที่แบบเน้นความเป็นส่วนตัวที่โล่งๆหน่อยเออติดแม่น้ำที่สำคัญมันติดยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนี่แหละที่น่าสนใจ นะส่วนที่ติดถนนสาธารณะขอให้มีพอแต่ติดแม่น้ำกว้างๆหน่อยอันนี้น่าจะโอเคนะส่วนขอบเขตทางด้านทางเข้าเนี่ยเห็นตามรั้วมุ้งเขียวไหมต้นไม้ใช่หมดเลยนี่ปลูกบ้านอีกหนึ่งหลัง นี่ถนนยังเป็นถนนในโฉนดที่เขาลงทุนทำคอนกรีตเองและฝั่งนี้ที่ติดกำแพงอย่างที่ผมบอกฝั่งนู้นอ่ะเป็นโรงไม้เก่าใช่ไหมซึ่งเจ๊งไปแล้วนะยกเลิกตรงนี้ก็เป็นพื้นที่อีกสามารถปลูกบ้านได้อีกเพราะมันขนาดตั้ง ห้าไร่นะย้ำอีกทีนะห้าไร่หนึ่งงานเก้าตารางวาไร่ละหกล้านมันตกเฉลี่ยรวมหมดแล้วสามสิบสี่ล้านเศษเก้าตารางวาให้ฟรี เนาะก็ก็ต้องฟรีแหละ นะ นี่ ข้อเสียอย่างหนึ่งที่ผมเห็นเลยคือถ้าคุณผู้ชมขี่รถออกมา จากถนนเห็นปะ ดูถนนอะดูรถดูรถ เห็นไหมมันค่อนข้างที่จะ ต่ำลงมานะเพราะว่าอย่างที่บอกเขตตรงนี้ทั้งหมดเลยมันเป็นเขตคลองเก่า ซึ่งเขาค่อยๆมาแบ่งมาแบ่งมาแบ่งแล้วตรงนี้ทำเป็นถนนคันคันคลอง เออแต่ว่าเป็นถนนลาดยางนะเป็นถนนลาดยางไปตามไปดู ผมขี่รถมาครั้งแรกเลย ค่อนข้างที่จะดูดูลึกนะ ถ้าถ้าขี่รถมาผมขี่รถกระบะมามันค่อนข้างดูลึกแต่ว่าเราติดถนนคอนกรีตเอ้ยลาดยาง เนี่ย ฝั่งตรงข้ามบ้านคน เห็นไหมเนี่ยฝั่งนี้เลย เนี่ยออกไปเป็นชุมชนหมดเลยนะชุมชนค่อนข้างใหญ่นะเออใกล้ตัวเมืองอยุธยาใกล้อะไรหมดเลยคือจับพิกัดง่ายๆวัดปากน้ำอ่ะ ดังๆเลยวัดปากน้ำอยู่ฝั่งตรงกันข้าม อ่ะนู่นเลยสามประมาณ สองสาม โล เนี่ยทางเข้าเห็นปะมันจะลึกหน่อยนิดนึงฝั่งตรงข้ามก็เป็นวัดบางยี่โถอย่างที่ผมบอก นี่คือบ้านเลขที่หกสิบหกหมู่สามครับผมอ่าตำบลแคออกอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็แล้วถ้าใครสนใจสามารถนัดชมที่จริงได้แต่นัด ต้องนัดล่วงหน้านะเพราะว่าประตูมันมีเห็นปะ เนี่ยประตูคือถ้าจะนัดต้องนัดล่วงหน้าแล้วแจ้งให้เจ้าของมาเปิดประตูทางยังไงนัดล่วงหน้านิดนึงนะครับผมจะได้จัดเตรียมการไว้ให้ได้ท่านจะได้เข้ามาชมข้างในอย่างชัดเจนไม่ใช่ว่ามาไม่บอกแล้วก็ติดอยู่หน้าประตู <laughs> มาดูไม่ได้เพราะว่าไม่มีใครว่างมาเปิดนะครับผมนะก็ประมาณนี้ใครชอบบ้านสวนขนาดประมาณนี้อยู่ location นี้นะห้าไร่นะหนึ่งงานกว่าเนี่ยอยู่แถวแถวบางไทรอยุธยาก็จัดไปครับผมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สาม ห้า สาม เก้า สี่ หรือว่า ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง สี่ ห้า ก็ได้ครับพื้นที่เยอะติดแม่น้ำกว้าง บ้านเอาไปเอามาสร้างเพิ่มถ้าหลังเก่าไม่ชอบหรืออะไรยังไงมาสร้างเพิ่มเพราะพื้นที่เหลืออีกเพียบเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมที่ดินที่สวยราคาถูกๆหรือว่ารับทำสื่อโฆษณาก็ช่องนี้ช่องเดียวครับช่องเหยี่ยวที่ดินครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับ